แม่เขาชื่ออะไรนะพ่อ
ชื่อเล่นว่าดาว
ดาว
ชื่อจริงเฉลียง
เฉลียวสร้อยระยานะ ทำไมเขาไม่มีบัตรประชาชนนะพ่อ
ผมไม่ได้แจ้งเกิด พ่อเองก็ไม่ได้แจ้งเกิดมา
พ่อนะ พ่อก็ไม่ได้แจ้งเกิด เนี่ยสองอย่างที่เต้ยจะช่วย พี่เขาก็คือหนึ่งทำบัตรประชาชนให้เขาช่วยทำบัตรประชาชนแล้วก็ตามหาแม่ ถ้าตามหาแม่เจอเนี่ย ก็อาจจะง่ายขึ้นมาอีกอีก
ใช่
ทำบัตรประชาชนก็อาจจะง่ายขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ ก็เลยจะมารบกวนสอบถามข้อมูลพ่อด้วย แม่เขาอ่ะเป็นคนที่ไหนอ่ะ
จริงๆก็คนสุพรรณนั่นแหละ
จริงๆ คนสุพรรณ
ลกลากเขาที่นั่นนี่แต่เขาเกิดที่ไหนไม่รู้
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง